สวัสดีนะคะ วันนี้มาพบกับช่องพังสร้อยเพชร family นะคะ วันนี้พามาดู ป่าหญ้านะคะที่เราปลูกไว้นะคะ ตั้งแต่ตัดไปยังไม่เคยมาดูเลยนะคะ เดี๋ยวมาดูกันหน่อยว่าหญ้าจะขึ้นหรือเปล่านะคะ ก็ตั้งแต่แรกๆเลยนะคะพอตัดเสร็จแล้วก็ยังไม่มาดูนะคะเดี๋ยวเราจะมาหว่านปุ๋ยกันนะเพื่อให้ ต้นหญ้าขึ้นนะช่วงนี้ฝนตกนะคะ เพื่อเราจะได้มีแปลงหญ้าทาน ต่อนะคะ หญ้าก็จะแคระแกร็นหน่อยนะคะ ของเรายังไม่ถึงง่ายนะของเราอยู่ลึกเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ โอ้โหนะคะถนนหนทาง ใกล้จะถึงทางแยกไฟของเราแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะ ของเราจะขึ้นไหมเนาะนะคะ จะถึง ของเราจะอยู่สุดๆนู่นเลยนะคะ อยู่ติดกับป่ายูคานะคะ ไม่รู้ว่าตั้งแต่ตัดไปยังไม่เคยมาดูเลยนะคะ เพราะว่าแล้งนะคะ เพิ่งฝนตกนะก็เลยว่าจะเอาปุ๋ยมาหว่านนะคะ ไม่รู้ว่าหญ้าจะโตไหมนะคะ ถ้าโตก็พอได้ให้สร้อยเพชรทานต่อไปเรื่อยๆนะคะ มาถึงแล้วนะคะ โอ้นะคะรกมากเลยนะคะ โอ้ย โอ้ก็ขึ้นอยู่นะคะ ก็ไม่สูงนะก็ขึ้นเป็นบางพื้นที่เนาะ นี่นะคะมาถึงแปลงหญ้าเราแล้วนะคะ โอ้ยนะคะกระดอนกระเด็นนะคะ ก็ยังไม่โตนะเดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยนะเผื่อเขาจะ ดีดขึ้นมานะคะ พอให้สร้อยเพชรได้ทานต่อไปเรื่อยๆนะคะ ก็ถือว่าก็นึกว่าจะไม่ขึ้นเลยนะคะ ตัดไปก็เกือบเดือนแล้วนะคะ ก็ถือว่าก็ยังขึ้นอยู่นะคะเดี๋ยวเราจะเอาปุ๋ยนะคะใส่ให้นะคะ บางร่องก็ตายนะคะ แต่ก็ยังดีนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยกันนะคะ เพื่อให้ต้นหญ้านะคะโตขึ้นเร็วนะคะ วัชพืชก็ขึ้นเร็วมากนะคะ วัชพืชเยอะนะคะเพราะว่าในป่านะคะ ดินก็ยังชุ่มๆอยู่นะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ปุ๋ยกันนะคะ เพื่อจะช่วยให้ต้นหญ้าโตเร็วขึ้นนะคะ ทันสร้อยเพชรได้ทานนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวเราจะไปใส่ปุ๋ยกันเลยนะคะ ตอนนี้ก็ใส่ปุ๋ยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้นุ้ยใส่ก่อนนะคะ วันนี้บรรยากาศก็เหมือนฝนจะตกอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาใส่ปุ๋ยก็ฝนตกปล่อยๆนะคะ สู้ๆหน่อย <laughs> นุ้ยมองหน้านะ บอกเร็วๆนะคะ เร็วๆ มาช่วยกัน ก็น่าจะใช้เวลาไม่นานนะคะ คนเดียวก็ได้มั้งเนาะ <laughs> ว่ะ หยอกนุ้ยเล่นนะคะ เพื่อลูกสาวเรานะคะ อย่างน้อยๆนะคะ กว่า ตัดแปลงหญ้าที่เรา ไปซื้อไว้นะคะ หมดก็ตรงนี้ก็จะได้ทานพอดีนะคะ ก็จะได้วนนะคะ วน ก็น่าจะโตทันนะคะสร้อยเพชรได้ทานนะคะ ถ้ายังมีฝนแบบนี้นะคะหญ้าก็จะดีดขึ้นเร็วนะคะ ก็เลยเอาปุ๋ยมาใส่นะคะ เดี๋ยวปุ้ยจะไปช่วยนุ้ยก่อนนะคะ เดี๋ยวเรา ไปช่วยนุ้ยกันเลยนะคะ ตอนนี้เราก็ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะกำจัดวัชพืชนะคะนี่ หาต้นไม้ใหญ่ๆนะคะ เราก็จะตัดออกนะคะ นุ้ยจะเป็นคนตัดนะคะ ตอนนี้ใส่ปุ๋ยเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปก็ตัดวัชพืชตามร่องนะคะ ตามร่องหญ้านะคะ เพราะว่ากว่าจะหญ้าจะโตนะคะ แต่ต้นวัชพืชจะโตก่อนนะ เพราะว่าเราหว่านปุ๋ยด้วยนะคะ โอ้ เดี๋ยวสักประมาณ อาทิตย์หนึ่งเราค่อยมาดูกันนะคะ อาทิตย์หนึ่งน่าจะดีดขึ้นไหมนุ้ย ฮะ เออ โอ้สวยมากเลยนะคะ ตรงนี้หว่านปุ๋ยแล้วเดี๋ยวเราประมาณอาทิตย์หนึ่งเราค่อยมาดูกันนะนุ้ยเนาะ แล้วก็เอาเสียมเอาจอบมาขุดแซมตรงไหนที่หญ้าตายนะคะ โอ้ทางนี้จะสวยมากนะคะ เพราะว่าวัชพืชไม่ค่อยมีนะคะ ฝั่งนี้ ก็สวยงาม ก็เพิ่งจะตอที่สองนะคะอันนี้ เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูกันนะคะว่า อีกอาทิตย์หนึ่งนะคะ ต้นหญ้าของเราจะสูงท่วมหัวปุ้ยไหมนะคะ ตอนนี้ก็เท่าเอวนะ วันนี้ภารกิจก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปแล้วก็ ปุ้ยจะไปตัดหญ้านะคะ เราจะเตรียมหญ้าไปให้สร้อยเพชรด้วยนะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ กด Subscribe นะคะ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องพังสร้อยเพชร family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ